ซีรีส์ก็มานักพากย์ก็มา
ใช่ใช่ก็ภาพยนตร์ก็ไปแล้ว
เป็นไงดีคะมันทำ
เดี๋ยวมีซีรีส์กลางปีนะคะ Nine Years of You แต่ละปีที่มีเธอ อย่าลืมติดตามกันนะคะ
เออเป็นไงบ้างคะพอ
ช่องวันสามสิบเอ็ด
ว้าเลิศ
เออ อ่ะ
<laughs> อ่าพออิสระแล้วเป็นไงคะการรับงงรับงานการตัดสินใจต่างๆนานาลูก
ก็งานแรกก็งานนี้เลยค่ะ
เออประเดิมเนาะ
อันนี้คือเป็น
<laughs> ใจ
ประเดิม
เป็นเป็น
ประเดิมเลยใช่ในการที่จะรับงานก็เป็นอะไรที่ใหม่ ๆ มาก ๆ แล้วก็รู้สึกว่ามีโอกาสที่หลากหลายด้วยนะคะ แต่ว่าตัวเองก็รู้สึกดีใจมากๆที่ที่ได้รับอะไรแบบแบบนี้เพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าก็ยังคงบริหารจัดการข้างในของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท อยู่ในฐานะผู้จัดการวง แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกโอกาสที่เคยได้รับมาเลยจริง ๆ นะคะหวังว่าจะพัฒนาต่อไปแล้วยังมีโอกาส ถ้าเกิดว่าอยากให้ช่วยอะไรก็ยังแบบพร้อมที่จะกลับไปทำงานด้วยเสมอค่ะ
อย่างพอมาเป็นอิสระรับงานเองการตัดสินใจมันยังไงเธอมันเหมือน
การตัดสินใจเหรอตามใจฉันพอสมควร
เอามันมันต้องแบบขั้นตอนในการ
จริงๆมีผู้จัดการคอยช่วยดูแล้วก็มีทีมหลาย ๆ คนที่คอยแบบเป็นทีมเป็นที่ปรึกษาให้ค่ะอืมว่าเออยังไงดีนะ
อืม
เราจะแบบไหนดีประมาณไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่มันง่ายขึ้นไหมพี่เธอ
มันง่ายขึ้นไหมก็ไม่รู้สึกว่ามันง่ายขึ้นเท่าไหร่นะคะใช่
แปลว่าจริงๆแล้วก็คือวิธีการทำงานมันไม่ได้เปลี่ยนไปมาก
ไม่ได้เปลี่ยนไปมากค่ะใช่แค่ลดขั้นตอนลงบางอย่างนิดเดียวเอง แต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่แล้วก็ยังมีอะไรก็ยังกลับไปปรึกษาผู้ใหญ่ที่ที่ที่ บี เอ็น เค อยู่เสมอเลยค่ะอืม
แสดงว่าตอนนี้เราก็ยังอยากเป็นอิสระเรื่อยๆยังไม่มีใครมาตามจีบไปร่วมใช่ไหมคะ
จริงๆก็ยังค่ะ แล้วก็อ่าดูแลตัวเองเป็นหลักมากกว่านะช่วงนี้ค่ะ เพราะเดี๋ยวมีเว้นว่างไปขอไปเรียนต่อไปทำตามความฝันสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อหรือว่าเพราะการที่ที่เธออยากไปเรียนต่อมันทำให้การตัดสินใจในตอนนั้นมันอยากที่จะเป็นอิสระ
ก็ด้วยค่ะ เพราะว่าเราเรามีมีความฝันว่าอยากจะไปอยู่ต่างประเทศสักปีนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีโอกาสที่แบบเออ มันก็ไม่ได้ทำงานเต็มที่สักอย่างหนึ่งแล้วก็ไม่อยากจะเขาเรียกว่า commit รับปากอะไรกับใครยาวๆ แล้วก็เป็นโปรเจกต์สั้น ๆ กันละกันนะคะ รวมถึงถ้าในอนาคตมีอะไรพูดคุยกันเราเดี๋ยวเรามาพิจารณากันอีกที
พี่เธอจะไปปีหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ เอ้ยทำได้บินบินไปกลับกลับไม่ได้ไกลมากอยู่ญี่ปุ่นเอง
มี feel แบบว่าบินไปบินกลับ
เออ
โอ้ เรามีตัวอย่างเป็นบิวกิ้นอยู่
พี่เธอพี่เธอจะไปประเทศอะไร
ชื่นชมนะคะชื่นชมมากชื่นชมมาก
ใช่ใช่ว่าวิวกินก็บินบ่อย
พี่เธอจะไปประเทศอะไรนะคะ
จริงจริงจริง ไปญี่ปุ่นค่ะ ไปอยู่ญี่ปุ่น
อ่า
อ๋อเขาอังกฤษยังแค่นี้ เรา
เออเราสบาย
ญี่ปุ่นแป๊บเดียว
สบายเลยเออแปลว่าก็คือยังไม่ได้ถึงขนาดที่แบบว่าหายไป
สบายเราเราชื่นชม ไม่ค่ะ แล้วเดี๋ยวยังมีอะไรอัปเดตอยู่กับแฟนๆอยู่เสมอ รวมถึง ก็ยังมีภาพยนตร์ที่รอต่อคิวถ่ายทำอยู่
อ่า
ใช่ เราก็เลยแบบว่า เอ้ย ไม่หายไปไหนแน่นอนค่ะ
อยากย้อนนิดนึงไปเรียนต่อเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นเรียนต่อเกี่ยวกับการบริหารจัดการค่ะอืมก็มาต่อยอดตัวเองเพิ่มขึ้น
อ่า
แล้วก็เชอได้ โอกาสในการทำงานเป็นผู้จัดการวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท โดยที่แบบมาจากประสบการณ์จริง ๆ แต่เชออยากจะรู้รอบรอบมากขึ้น
อ่าอ่า
หรือว่ามีพื้นฐานที่แน่นขึ้น ก็เลยตัดสินใจจะไปเรียนต่อในด้านนี้ค่ะ อืม
คือเพื่อเอามาใช้กับ
เพื่ออันไหนก็ได้ถ้าเขาอยากจะ
ใช้กับตัวเอง
จ้างเราก็มาคุย
เอ
เออ
เรื่องเงินเดือนกัน
อ
หรือ หรือจริง
หรือใครอยากจะจ้างก็ว่ากัน management ได้ฮะ
ๆ แล้วเราเตรียม หรือจริง ๆ แล้วเราเตรียมจะเปิดค่ายของตัวเอง
อะไรนะ
หรือจริง ๆ แล้วเราจะเตรียมเปิดค่ายเป็นของตัวเองหรือเปล่า?
วายเปิดค่ายเป็นของตัวเองเลยเหรอ ขอขออีกสักสิบปีแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอ้สิบปีเลยเหรอ
เดี๋ยวอีกสักสิบปีแล้วกัน ขอขอผู้ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง
แผน
อ
เออ
แผนที่พี่เธอเตรียมไว้คือจะไปเมื่อไหร่ยังไงอะ
า
ก็ประมาณปลายปีนี้ค่ะ แต่ว่ามีถ่ายทำภาพยนตร์ให้เรียบร้อยก่อนก็อีกสักพักใหญ่เลย ยังไม่ได้ไปเร็วๆนี้ค่ะ
อ๋อ แต่แปลว่าช่วงที่หายไปก็ยังเห็นงานของเธออยู่เรื่อย
ใช่ยังมีงานอยู่เรื่อยๆ มิถุนายนนี้กลางปีก็มีค่ะ ฝากซีรีส์ด้วยนะคะ
ๆได้เห็นคอมเมนต์ไหมเดี๋ยวแฟนใจหายนะ
โอ้ยใจหายเหรอ ไม่หรอก
หายไปอะ
อยู่ในใจเราเอ้
เอ
เออ
ย
เอ๊ะ เห็นว่ามีผลงานแสดงใช่ไหมคะ
อ
มีผลงานแสดงอะไรที่จะให้
มีผลงานแสดงค่ะยังมีผลงานแสดงอยู่นะคะ
เราได้เห็นกันลูก?
มีใน Years of You แต่ละปีที่มีเธอนะคะ
เออ
ก็ฝากด้วยเป็น นับดาวค่ะ เก้าตอน
อ่ะ
เก้า ปี สนุกแน่นอนทุกคน หนูอ่านบทแล้วหนูคือเป็นคนที่รอบทตอนต่อไปมาอ่านเสมอเลย ก็ฝากด้วยนะคะ มีเอ่อเล่นกับพี่บอย พี่บอยเป็นคนกำกับด้วยนะคะ
กลับ
แล้วก็เล่นกับ
ได้กับพี่บอย
ไม่ใช่เล่นกับ
บ่อยมาก
เป็นนางเอกของ
เอมนะคะ
ของคุณบอยเออ่
ใช
ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเอ้ย
ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว on มิถุนายนนี้ค่ะ ได้
เอ้ย
มีทั้งออนไลน์ด้วย แล้วก็มีทางทีวีทั้งทางช่องวัน แล้วก็ออนไลน์จะเป็น วันดี Original ค่ะ
ก็แปลว่าก็คือช่วงนี้ก็คือยังโอ้โหงานแน่นเหมือนกันนะ
ช่วงนี้ก็มาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ยังจัดสรรเวลาได้อีกอยู่เรื่อยๆค่ะ
อ่า
เออ ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ไว้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้อยู่ใน list ที่จะทำในปีนี้ แต่ก็อาจจะก็ได้ เพราะว่าก็เราก็มี skill มาแล้วอะเนอะหลายปี
เออแปลว่าช่วงนี้ก็คือจะเห็นใน part ของงานแสดงเยอะหน่อย
part ของสกิลเป็นหลักค่ะอืมแล้วก็งานอีเวนต์หรือว่างานอื่นๆ ก็ลองมาไม่ปิดกั้นตัวเองแล้วกัน อาจจะมีเส้นทางใหม่ๆ หรืองานถนัดอื่นๆ เพิ่มเติมที่อาจจะไม่รู้ <laughs> ว่าทำได้
อ๋อ
<laughs> ลองมาติดต่อลองมาพูดคุยกันก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจอยากให้เห็น character เชอหรือว่าเห็นว่าเอออยากให้ลองมาทำส่วนไหนก็ก็มาลองคุยกันได้ค่ะ
ค่ะ พักร้อนได้ไปเที่ยวทะเลมาไหมคะ
ใช
เป็นไงบ้าง
่
หลาย ๆ คนแซวว่า โอ๊ย ทะเลมัน
โอ้ยจริงเหรอ
สดใสจริง ๆ เลย
ไม่อ่าไม่ได้ไปเที่ยวแบบนี้นานแล้วค่ะ
<chuckles>
<laughs> ไม่ได้ไปเที่ยวแบบนี้นานแล้วก็เป็น หนูตอนนี้หนูเที่ยวเดือนละครั้งเลยอะหมายถึงเที่ยวเดือนละทริปเลยอะใช่ก็พยายาม
คือ
plan ไว้
เพราะว่าเพราะว่าที่ผ่านมาไม่
ที่ผ่านมาไม่กล้าหยุด <laughs> ไม่กล้าหยุดยาวเป็นห่วงเด็กๆ
อ๋อ
ใช่ไม่ไม่ค่อยได้หยุดยาวเท่าไหร่แล้วก่อนหน้านี้คืองานงานงานเยอะมากจริง
แสดงว่าเราเราต้องรับผิดชอบอะไรเยอะมากในอายุแค่
ๆก็
แค่นี้เองกับการ
ถ้าถ้า
ดูแลน้อง ๆในค่ายเนาะ
อาจจะมองแบบนั้นก็ได้หนูก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะหนูแค่เป็นคน active กับการทำงานมากเป็นเป็น workaholic คนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
แสดงว่าอยู่อย่างงี้ ถ้าอยู่นิ่ง ๆ แล้วไม่ได้ทำงานก็อาจจะมี
อาจจะเบื่อก่อน
อารมณ์ <chuckles>
ใช่ หนูก็จะเริ่มเริ่มไปหาอะไรทำให้ตัวเองค่ะ เช่นอ่าการดูแลตัวเอง <laughs> มากขึ้น เปิดบริษัทตัวเองตอนนี้เอามาจัดการ
พอได้ได้พักแล้ว มันเป็นยังไงบ้างเธอเพราะว่าเหมือนเราไม่ได้พักนาน
ได้เข้าใจว่าอ๋อที่เมื่อก่อนทุกคนบอกว่าเชออันเนี้ยมันมันเยอะไปหรือเปล่ามันหนักนะเชอก็แบบก็ก็ทำได้มันยังจัดสรรเวลาได้แต่อ๋อคนปกติเขาใช้ชีวิตกันประมาณนี้นี่เองเริ่มเข้าใจว่าความหมายของการที่เขารู้สึกว่าเออมันหนักไปคือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเชอเต็มเต็มที่แล้วก็มีความสุขกับทุกอย่างที่ที่ทำงานมากๆนะคะแบบเออมันจะแค่อาจจะไม่รู้ตัวเท่าไหร่เฉยๆอืมโอ้ยรอติดตามใน ไอ จี นะคะ
เออ
เออ
ทางโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยเช่นกัน เออ
โอเค
ในโซเชียลพี่เธอจะจะเห็นไหมอะ
เห็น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 ถ่ายไว้อยู่เห็นไว้ถ่าย
เน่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 
สีฟ้าสดใส
ไว้อยู่เออเออ
เออ
อาจจะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฟ้าสดใส
สดใสสดใส
<laughs>
จ๋า